ร้อนมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะมาแจกสูตรเมนูง่ายๆครับผมทำไว้กินต้อนรับสงกรานต์กันครับผมหอมอร่อยมากเลยครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับทุกครั้งที่พี่บิ๊กทำเมนูวุ้นนะครับผมพี่บิ๊กจะใช้ผงวุ้นนางเงือกถุงนี้เลยเพราะว่าละลายง่ายนะครับแล้วก็เซ็ตตัวดีมากเลยครับผมสูตรวันนี้ใช้ทั้งหมด2ช้อนชานะครับจากนั้นก็ใส่หัวกะทิกล่องลงไป400 มิลลิลิตรครับผมตามด้วยน้ำเปล่า100 มิลลิลิตรนะครับคนให้เข้ากันพักไว้15 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมาต้มได้เลยครับพี่บิ๊กจะใส่ใบเตยไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับสัก 2-3 ใบได้เลยครับผมเพื่อนๆอย่าลืมหมั่นคนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่คนเนี่ยจะทำให้ผงวุ้นติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้ครับผมคนจนกว่าส่วนผสมเดือดจัดแล้วก็วุ้นละลายดีเลยนะครับใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป6ช้อนโต๊ะครับผมตามด้วยเกลือ1/4ช้อนชาจากนั้นก็คนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะครับนำมะม่วงมา1ผลนะครับผมจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะครับเทน้ำกะทิที่เราต้มไว้นะครับลงไปเลยคนให้มะม่วงลอยตัวนะครับแล้วก็ช้อนฟองออกได้เลยครับพักไว้ให้เซ็ตตัวหรือใครจะนำเข้าแช่ตู้เย็นเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวไวก็ได้ครับผม เมื่อเซ็ตตัวนี้แล้วก็นำออกมาจากพิมพ์ได้เลยครับแล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการได้เลยครับสูตรนี้หอมอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับผมวุ้นก็เซ็ตตัวดีมากเลยครับหน้าร้อนแบบนี้นะครับกินเย็นๆเนี่ยคลายร้อนได้ดีเลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่ทำวุ้นนะครับให้ใช้ผงวุ้นนางเงือกแบบพี่บิ๊กได้เลย